กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม Thiwala นะ วันนี้เราในเกมลายเศรษฐีกันอีกเช่นเคยมา ก็จากที่ดูปกคลิปนะ วันนี้เราจะมา สังเวย การ์ดเกลือกันนั่นแหละ ก็มารวมการ์ดกันนะครับ EP นี้ ไม่ <laughs> ใช่ EP ดิคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ยังติดตามกันอยู่เสมอนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ไว้ด้วยนะ ไปงั้นเราไป ดูกันว่าการรวมการ์ดครั้งนี้มันมีอะไรที่เราจะได้บ้าง แล้วก็ต้องไปลุ้นอีกนะว่าจะได้หรือเปล่า ผมขอเช็คในตรงประกาศก่อนเลยกัน UN Evo อาชา ไหนล่ะ นี่ไง รวมแบบฟิกครับ ก็ผมขอไล่จากสิ่งที่มันจะออกบ่อยที่สุดขึ้นไปสิ่งที่มันออกยากสุดเลยนะ ก็อันดับหนึ่งครับชูชูเอสบวกนะครับไปรษณีย์เลอบังสาวน้อยโซฟี แล้วก็เพยเพย แล้วก็บารอน ราเทพ ราไม่ใช่เทพดิราแห่งดวงจันทร์ครับ แล้วก็ไว้มุนหุนสวีทเลน่าหนูเอื้อย แล้วก็ลิลิธสีเลือดนะ เห็นว่า เคยมีคนสุ่มได้ไหมไม่รู้ว่าเราจะ <laughs> มันจะออกหรือเปล่าในคลิปนี้นะ มาลุ้นกัน ผมเตรียมไว้ประมาณ โอ้โห20กว่าคู่อ่ะ20เกือบ30คู่เลยมั้งเนี่ยเตรียมไว้เนี่ย ได้ดูกันแบบยาวๆเลยทีเดียวมา เงิน 2M เรา <laughs> เตรียมไว้เพื่อมารวมการ์ดโดยเฉพาะเลยนะ โอเคมาคู่แรกกันเลย จะได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าได้กงจักรมาแล้วก็จะไปแลกเอาอัญมณีมานะ อันนี้พูดเผื่อไว้เฉย ไม่ <laughs> รู้จะออกหรือเปล่านะ อ่ะแถบบนถ้าออกมาก็ดีนะจะได้เอาไป ไม่ <laughs> จะเอาไปอวดในกลุ่มอะไม่อวดดีกว่า มา คู่แรกของเรา จัดไป คู่เปิดได้เป็น ชูชู มาทำไมอะ <laughs> มาทำไมอะไม่เอา ไม่อยากได้เลย ชูชูผ่านไปตัวแรกตัวที่สอง มา ไปรษณีย์เลอบังนี่ต่อแถวกันมาเลยนะครับเนี่ย <laughs> ต่อแถวกันมาเลยว่ะ ไป พอเดี๋ยวเกิดทำคลิปมาสองกว่าคลิปแล้วไงคลิปรวมเนี่ยยังไม่ได้ตัวเลยโหดๆเลย ตั้งแต่พวกอยู่กลางๆอ่ะอยู่พวกเนี่ยแถวเนี้ยแถวบารอนอ่ะเพยเพยก็ดีนะ ถึงจะไม่ใช่เพยเพยที่ถูกปลุกแต่มันก็โอเคอ่ะพอเอามาเล่นได้ ในรหัสนี้ไม่มีเพยเพยซะด้วย เบื่อหน้าแล้วนะชูชูไปเถอะ <laughs> อย่ามาอีกเลย <laughs> เบื่อหน้าแล้วอ่ะ ไปต่อไปครับ สาวน้อยมาอย่างน้อยก็ไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่นะแต่ว่า <laughs> มันก็มีอยู่ในรหัสอยู่แล้วอะ
ไป
ชูชู again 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 <laughs> นัวบ่อยเหลือเกินนะ ไป ไปครับ ต่อไป ต่อไป จะได้ชูชูทั้งหมดมันก็ กระไรอยู่นะ <laughs> มันก็กระไรอยู่นะชูชูเนี่ย เฮ้ย ต้องรีวิวแล้วมั้ย <laughs> ต้องลองเอาไปเล่นแล้วมั้ยเป็นเผยเผยนะครับ แต่ไม่ใช่เผยเผยที่ถูกปลูกนะ ผมว่า น่าจะมีอีเวนต์ของตัวน้องเผยเผยกลับมาแล้วเราจะได้อัพเป็นเผยเผยที่ถูกปลูกกัน นี่ก็น่าสนนะ ทุกคนคิดว่าไงมันจะกลับมาหรือเปล่าครับไอ้พวกอีเวนต์ที่ว่าอัพจากตัวธรรมดาอย่างเช่นมิเมียนอย่างเงี้ยมิเมียนก็ได้อัพเป็นมิเมียนที่ถูกปลูกอันนี้เผยเผยน่าจะ มาเราอัพน้องเต็มที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จัดจี้อะไรมา เสร็จเรียบร้อยแล้วไปไปลองกัน โหแดงแจ๋เลยทีเดียว ไปกดไปใน arena นี่แหละแบบน่าจะ กลางๆแล้วมั้งไม่ว่าตัวอะไรก็น่าจะลองได้ ก็ จริงๆน้องเป็นสายล้มละลายนะล้มละลายล้มละลายอะไรล่ะ ก็ไม่รู้ว่าจัดเซตอะไรเนี่ยมันขึ้น balance เลย โอเคจัดมาเป็นนาโอมินะครับ ดีแล้วไม่เปิดก่อน หลังจากที่ดูนะ พวกโอกาสของ skill ตัวละครของน้องนี่ก็จะ <laughs> ไม่ถึง50สัก skill เลยนะ <laughs> เพื่อนดูดี 40 30 แล้วก็ 40 นะ ก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส 40% ทำให้ เป็นเกิดเอฟเฟกต์เมนูรับเชฟนะครับ ก็เหมือนกับให้เขาเลือกการ์ดมา 3 ใบนั่นแหละในการ์ด 3 ใบนั้นที่ต้องสุ่มได้ก็จะมีเอฟเฟกต์ พวกเพิ่มค่าซื้อต่อ 6 เท่านะครับ แล้วก็ทำลายอาคารของตัวเองเมื่อเดินผ่าน แล้วก็มีเคลื่อนย้าย จะสะสมตัวคูณบนหัวหรือว่าเอฟเฟกต์ถั่วเน่าอ่ะนั่นแหละ สุดท้ายนะครับผมว่า peak สุดเลยน่าเป็นทำลายเต๋าอ่ะเขา double ไม่ได้เล่นยาก มาต่อเกมที่2เลย จัดเป็น โอ้โห เดือดนะเนี่ยคู่นี้ <laughs> เดือดอยู่นะ โอ้เราเป็นคนได้เปิดก่อนด้วยอ่ะ เล่นยากนะเนี่ย เจอกับตำนานยุนดัง แต่ว่าก็ไม่หวั่นอ่ะ ไม่กลัวอยู่แล้ว เราอุตส่าห์ได้น้องมาฟรีๆซูมของเกลือมันนั่นแหละ โดดไหม ไม่โดด 12 ไปเลย โอ้เขามีสปริงกับดักด้วยอ่ะ กับดักดิชาร์จ โอเค ทำไมเขาลงไปตกเมืองเราวะเนี่ย ซื้อต่อไปที่เรียบร้อย ถ้ามันต่อเขาจะ ลงเอาเมืองหรือเปล่า โอเค เขาน่าจะกลับไปที่ landmark เขาเพื่อเอา skill สร้าง landmark นะ ติดไหม โอเค skill สร้าง landmark ไม่ติด น่าจะกลับไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่ออก2ครั้งเลยเสียใจด้วยนะ ขอใช้คู่ขี้รัวๆเลยนะ เพราะว่าเราสามารถ นี่ไง เรามีโอกาสสร้างคู่ขี้ได้เรื่อยๆเลย โดดแล้ว ไปสร้างแลนด์มาร์กไว้ดีกว่า 5หน่อย โอเค 6ก็ได้ เราเก็บเกาะไว้ก่อนนะ แต่ว่าแถวตรงสีฟ้าเขาน่าจะ โอเค หมอกมัน <laughs> กบเกาะไปเรียบร้อยแล้ว โอเค เขาก็ตัดเรา เอ๊ะ ชนะยังไงดีนะ <laughs> ซิว่าเขาจะพลาดหรือเราพลาดกันแน่นะครับ ตอนนี้วัดกันที่ตรงนี้เลย โอเค น่าจะมาดักตรงแถวเขียวแล้ว ตามนั้นนะครับ ติดหมวกป้องกันของเราไป เขาใช้เป็นคูแลน12ไป ห่างไปไกลหน่อย 2อีกได้ไหม โอเค 9เอาภายนะเมื่อกี้เพื่อนโทรมานะ <laughs> เสียงเมสเสจเข้า โอเค กลับมาละ ตรงนั้นเมืองแพงแฮะ กลับมาตรงนี้ก่อน โห คือเราเป็นตายแล้วนะเนี่ย แถว <laughs> 2แถวเนี่ย เบิ้ลอีกได้เปล่าเนี่ย โอเค คือผมลงได้แต่9ช่องเดียวเลยอะ ไป 9หน่อยอะ แม่นปะ สวยครับ เราก็ต้องมาลุ้นตอนออกเกาะด้วยแหละ <laughs> ว่าจะพ้นเขตเงาหรือเปล่า แต่ว่าเปิดตาแรกมาก็โอเคนะ น้องเจอกับ ไอ้ตัวนั้นอะ <sighs> แต่ตานี้คงจะยากนะครับ <laughs> ท่านผู้ชม โอ้โห เขาไปวางหมอกไว้แล้วว่า คือต้องลุ้นทอยออกได้8นะเนี่ย คือจะไม่ตายนะ ไป จ่ายออกเลยไป ลุ้นหน่อย โอ้ขอร้องอย่าแพง ขอร้อง ตัดการ์ดปะเนี่ย โอเคไม่ตัดนะ แต่ว่าเขา <laughs> ดิชาร์จเราไปทำไมอะ หมวกหมดไปตั้งนานแล้วอะ โอเค น่าจะเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับเพื่อนๆ <laughs> กู้ดีไหม กู้ดีไหม อ่ะ กู้ดี จะไปยอมแพ้ทำไมเล่า ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเว้ย ไปไหนได้บ้างวะ 5ไป โอเค เรียบร้อย ผมแตก <laughs> โอ้ ตามนั้นนะ โอเค เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็เพื่อถ้าไม่พลาดถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ไม่รู้มันขึ้นหรือเปล่านะของเพื่อนๆ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ถ้าใครมีอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆก็ช่วย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะ แล้วก็ผมยังติดคลิปคลิปนึงที่กับเพื่อนๆอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ได้อัพเลยอ่ะ ผมกำลังหาช่วงเวลาอัพลงอยู่นะ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ